ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิวการปรับความสามารถของฮีโร่ใน patch ใหม่ที่เซิร์ฟไทยนะครับประจำวันที่ 4 ธันวาคม 2568 นะครับมาดูว่าแต่ละตัวนะครับมันปรับอะไรบ้าง ตัวแรกนะครับก็จะเป็นชาร์กหน้านะครับชาร์กหน้าจะถูก buff ความสามารถนะครับเป็นการ buff skill ที่ 2 skill 2นะครับเมื่อเรานะครับกดใช้โดนเป้าหมายนะครับเรานะครับจะได้รับ buff ลดความเสียหายนะครับ patch เก่านะครับอยู่ที่ 3.5%สูงสุด 3 ครั้ง patch ใหม่นะครับเพิ่มมาเป็น 5%สูงสุดที่ 3 ครั้งนะครับแล้วก็ damage เวทจาก skill 2นะครับ patch เก่านะครับ200 ตันที่ 450 บวก 20% AP patch ใหม่นะครับเพิ่มมาเป็น 250 ตันที่ 500 บวก 25% AP นะครับส่วน stack damage เวทนะครับ patch เก่า 100 ตันที่ 225 บวก 10% AP patch ใหม่เพิ่มมาเป็น 125 ตันที่ 250 บวก 20% AP นะครับใน patch ใหม่นะครับชาร์กหน้าเจิดขึ้นแล้วก็ damage เวทแรงขึ้นนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นลัมเบอร์นะครับลัมเบอร์นะครับจะถูก buff ความสามารถนะครับเป็นการ buff passive แล้วก็ skill ที่2นะครับ skill passive นะครับใน patch เก่าเรานะครับจะได้รับโบนัสเกราะกายภาพนะครับอยู่ที่ 60 บวก 10 ต่อ level patch ใหม่นะครับปรับเพิ่มมาเป็น 100 บวก 10 ต่อเลเวลนะครับส่วนเกราะเวทนะครับ patch เก่า 40 บวก 10 ต่อ level patch ใหม่ 100 บวก 10 ต่อเลเวลนะครับและ skill 2 ก็ buff เหมือนกันนะครับ skill นี้นะครับใน patch เก่านะครับศัตรูนะครับจะสร้าง damage เบาลง 20% patch ใหม่ จะสร้าง damage นะครับเริ่มต้นนะครับที่ 20%เบาลงสูงสุดที่ 30%เลยครับก็ทำให้ลัมเบอร์นะครับ patch หน้าอึดขึ้นเยอะมากเลยครับตั้งแต่ต้นเกมคือปั่นป่วนแน่นะครับอันนี้คือการปรับลัมเบอร์นะฮะตัวต่อมานะครับก็จะเป็นคิวเรนนะครับคิวเรนนะครับก็จะถูก buff ความสามารถนะครับเป็นการ buff skill 1กับ skill ที่3นะครับ skill 1นะครับใน patch เก่า damage กายภาพนะครับเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 150 ตันที่ 250 บวก 50% AD patch ใหม่นะครับปรับเพิ่มมาเป็นนะครับ150 ตันที่ 300 บวก 65% AD นะครับแล้วก็ skill 3 การฟื้นฟูเลือดนะครับใน patch เก่า 150 ตันที่ 525 บวก 25% AD patch ใหม่นะครับปรับเพิ่มมาเป็น 180 ตันที่ 630 บวก 30% AD นะครับอันนี้คือการ buff คิวเลยนะครับไม่ได้ buff นานนะครับตัวนี้ patch หน้าอาจจะกลับมาแล้วนะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นลินดิสนะครับลินดิสจะถูก buff ความสามารถเป็นการ buff ความสามารถ damage กายภาพ skill ที่3นะครับ skill 3นะครับ damage กายภาพ patch เก่านะครับเริ่มต้นที่ 150 ตันที่ 400 บวก 0.65% AD patch ใหม่นะครับปรับเป็น 200 ตันที่ 700 เลยนะครับบวก 0.65% AD ถือว่าปรับมาได้แรงมากนะครับ patch หน้า ulti ทีเดียวมีร่วงก็ได้นะครับอันนี้คือการ buff ลินดิสนะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นโอมานะครับโอมานะครับก็จะถูก buff ความสามารถนะครับเป็นการ buff skill 1กับ skill ที่2นะครับ damage skill 1นะครับใน patch เก่าเริ่มต้นที่ 150 ตันที่ 300 บวก 120% AD patch ใหม่นะครับปรับเพิ่มมาเป็น 180 ตันที่ 360 บวก 125% AD นะครับก็ buff damage มานิดนึงนะครับส่วน cooldown skill 2นะครับ patch เก่า 5 วิ patch ใหม่เริ่มต้นที่ 5 ตันที่ 4 วินะครับอันนี้ก็ดีขึ้นนะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นอีรีนนะครับอีรีนจะถูก buff ความสามารถนะครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูที่ค่าสถานะพื้นฐานนะครับ patch เก่านะครับระยะการโจมตีนะครับอยู่ที่ 7 เมตร patch ใหม่ตีไกลขึ้นนะครับเป็น 7.25 เมตรนะครับแล้วก็ passive นะครับโบนัสการโจมตีนะครับ patch เก่า 40 บวก 3 ต่อเลเวลบวก 30% AP แล้วก็บวก 120% AD นะครับ patch ใหม่ปรับเพิ่มมาเป็น 70 บวก 10 ต่อเลเวลเลยนะครับเยอะเลยนะแล้วก็บวก 35% AP บวก 120% AD เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือการ buff อีรีนนะครับตีไกลขึ้น damage แรงขึ้นนะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นไอย่านะครับไอย่านะครับก็จะถูก buff ความสามารถนะครับเป็นการ buff skill 2เป็นการเพิ่มโล่ป้องกันนะครับบอกเลยว่าเพิ่มเยอะมากนะครับเพราะว่าโล่ป้องกันใน patch เก่าอ่ะมันอยู่ที่650ตันที่ 1280 บวก 80% AP บวก 8% โบนัส HP นะครับแล้วก็ cooldown 12 วิ patch ใหม่นะครับโล่นะครับเพิ่มมาเป็น 700 ตันที่ 1,400 บวก 85% AP บวกโบนัส 8% HP นะครับแล้วก็ cooldown 12 วิตันที่ 10 วิก็คือ เพิ่มมาเยอะนะครับเยอะมาก cooldown ลดลงอ่ะโอ้โหทีนี้ปั่นป่วนขึ้นแน่นอนนะครับในส่วนของอาญานะ patch หน้าครับดูครับ เนี่ยอันนี้คือการ buff อาญานะครับฮีโร่ตัวต่อมานะครับนั่นคือเออร์ดานนะครับเออร์ดานนะครับก็จะถูก buff ความสามารถนะครับไม่รู้ว่า buff ทำไมนะครับเพราะตอนนี้ที่เซิร์ฟไทย damage มันแรงมากนะครับ patch หน้าแรงกว่าเดิมนะครับ skill 2นะครับมีการ buff damage นะครับ damage patch เก่านะครับอยู่ที่ 150 ตันที่ 300 บวก 180% AD patch ใหม่นะครับปรับเพิ่มมาเป็น 200 ตันที่ 400 บวก 200% AD อ่ะแรงเยอะนะครับแล้วก็การฟื้นฟู HP นะครับ skill 2 patch เก่านะครับ125 ตันที่ 250 นะครับ บวก 2% โบนัส HP นะครับ patch ใหม่นะครับปรับมาเป็น 150 ตันที่ 300 บวก 3% โบนัส HP อ่ะโอ้โห ปรับอีกแล้วนะครับ buff อีกแล้วนะครับอาจจะมี skin ใหม่นะนี่นะครับอันนี้คือการปรับ skill 2 ล่างเทพนะครับแรงขึ้นนะแล้วก็การฟื้นฟู HP ก็เยอะขึ้นนะครับส่วน skill 2 ล่างปีศาจนะครับก็มีการ buff นะเพราะว่า damage ใน patch เก่าอ่ะมันอยู่ที่ 280 ตันที่ 530 นะครับบวก 80% AD patch ใหม่นะครับปรับมาเป็น 300 ตันที่ 600 บวก 120% AD เลยนะครับแล้วก็การฟื้นฟูเลือดนะครับ patch เก่า 100 ตันที่ 200 บวก 2% นะครับโบนัส HP นะครับ patch ใหม่ปรับเป็น 150 ตันที่ 300 บวก 3% โบนัส HP นะครับแล้วก็โบนัส damage เพิ่มนะครับ patch เก่า 100 ตันที่ 200 patch ใหม่ 100 ตันที่ 240 บวก 40% AD อ่ะโอ้โห buff โคตรเยอะเออดาร์ดอ่ะโอ้โหไม่รู้ว่า buff ไปทำไมเนี่ยปัจจุบันก็แรงแล้วอ่ะ patch หน้าคือ ไล่คิวกระจายนะครับตัวเนี้ย ประมาณนี้นะครับในการ buff เออร์ดัสนะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นรูบูนะครับรูบูนะครับก็จะถูก buff ความสามารถนะครับเป็นการ buff skill 1กับ skill 2นะครับ skill 1นะครับ patch เก่านะครับระยะการพุ่งนะครับอยู่ที่ 3.25 เมตร patch ใหม่ปรับมาเป็น 3.50 เมตรนะครับระยะการพุ่ง skill 1จะไกลขึ้นนะครับแล้วก็ skill 2นะครับโบนัส damage นะครับ patch เก่า 100% AD patch ใหม่ปรับเป็น 120% AD นะครับอันนี้คือการ buff รูบูนะครับตัวต่อมานะครับนั่นคือฟอร์เรนติโนนะครับฟอร์เรนนะครับใน patch หน้าจะถูก nerf ความสามารถนะครับแต่ว่า nerf นิดนึงนะครับ nerf skill 2นะครับ skill 2นะครับการสร้างความเสียหายจริงนะครับ patch เก่า 1% HP สูงสุดของศัตรูนะครับ patch ใหม่เหลือแค่ 0.9% HP สูงสุดของศัตรูนะครับก็เป็นการ nerf damage ให้เบาลงนิดนึงนะครับตัวสุดท้ายนะครับนั่นคือโตโร่นะครับโตโร่นะครับก็จะถูก nerf ความสามารถนะครับใน patch หน้าเป็นการ nerf passive นะครับ passive นะครับใน patch เก่าลดความเสียหายอยู่ที่ 30% patch ใหม่เหลือแค่ 25% นะครับประมาณนี้นะครับในการปรับความสามารถของฮีโร่ในวันที่ 4 ธันวาคม 2568 นะครับสวัสดีครับ